สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ บันทึกพิศวง ข่าวการเสียชีวิตของ Jocelyn Wildenstein อดีตเศรษฐีนีวัย 84 ปี หรือที่รู้จักกันในชื่อหญิงแมว ได้รับความสนใจไปทั่วโลกในวันที่ 2 มกราคม Jocelyn มีชีวิตที่พลิกผันมากมาย ในช่วงวัยสาวเธองดงามจนคนตะลึง แต่เพราะเธอต้องการเอาใจสามีที่เจ้าชู้ และมีรสนิยมเฉพาะตัว เธอจึงหมกมุ่นกับการทำศัลยกรรม เพื่อเปลี่ยนใบหน้าที่สวยสง่าตามธรรมชาติ ให้กลายเป็นใบหน้าที่เหมือนแมว ท้ายที่สุด เธอกลับกลายเป็นหญิงแมวที่ผู้คนมองว่าแปลกประหลาด แล้วสามีก็ทอดทิ้งเธอไป เพราะความหวาดกลัวในการเปลี่ยนแปลงของเธอ Jocelyn ได้รับทรัพย์สินมูลค่า 2.5 พันล้านดอลลาร์สหรัฐจากการหย่าร้าง คิดเป็นเงินไทยในปัจจุบัน ประมาณ 166,000 ล้านบาท ต่อมาเธอได้สร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคง กับลอยคลาย นักออกแบบหนุ่มที่อายุน้อยกว่าเธอถึง 27 ปี แต่พวกเขาทะเลาะกัน Jocelyn จึงใช้อาวุธมีคมทำร้ายฝ่ายชาย ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เกือบจะต้องจบลง อย่างไรก็ตาม หลังจากความสัมพันธ์มีรอยร้าว ทั้งคู่ก็กลับมาคืนดีกัน และ Jocelyn ก็ค่อยๆฟื้นตัวจากความทุกข์ และความล้มเหลวในชีวิตของเธอ โดย1 ปีก่อน เธอได้ถ่ายทำรายการเรียลิตี้โชว์ และเธอก็ได้รับเชิญให้ไปร่วมงานแฟชั่นโชว์ที่ปารีสด้วย แต่หลังจากการใช้ชีวิตอย่างฟุ่มเฟือยจนหมดตัวหลังหย่าร้าง ก็ทำให้เธอตกต่ำถึงขีดสุด แม้จะมีสัญญาณว่าชีวิตกำลังจะกลับมารุ่งเรืองอีกครั้ง และทุกอย่างกำลังดำเนินไปในทางที่ดีขึ้น Jocelyn กลับเสียชีวิตลงในช่วงสุดท้ายของปี 2024 ก่อนจะเข้าสู่ปี 2025 โดยมีหนุ่มคนรักที่เธอรักมากอยู่เคียงข้าง ในช่วงเวลาสุดท้าย คลายผู้ที่อยู่กับ Jocelyn ได้เปิดเผยถึงเหตุการณ์ในคืนนั้น คลายเล่าว่าในคืนข้ามปี พวกเขาได้นอนพักผ่อน เพื่อเตรียมตื่นขึ้นมาต้อนรับปีใหม่ด้วยกัน แต่เมื่อคลายตื่นขึ้นมา เขากลับพบว่า Jocelyn ที่นอนอยู่ข้างๆ ไร้ลมหายใจและได้จากไปแล้ว คลายบอกว่าสุขภาพของ Jocelyn โดยรวมถือว่าดี โรคเดียวที่ส่งผลกระทบกับเธออย่างมากคือโรคหลอดเลือดดำอักเสบ ซึ่งทำให้เลือดไหลเวียนไม่สะดวก และบางครั้งขาของเธอก็บวมอย่างรุนแรง คลายเล่าว่า ตอนนั้นเรากำลังทานอาหารค่ำกัน ก่อนหน้านั้นเราได้ไปร่วมงานแฟชั่นโชว์ของชาแนล ทุกอย่างราบรื่นและดีมาก ทั้งสองตกลงกันว่าจะงีบพักสักหน่อย และจะตื่นก่อนเที่ยงคืน เพื่อจะได้อยู่ในสภาพที่สดชื่น และต้อนรับปีใหม่อย่างมีความสุข แต่เมื่อคลายตื่นขึ้นมา กลับพบว่าร่างของ Jocelyn เย็นเฉียบไปแล้ว มีรายงานว่า Jocelyn เสียชีวิตเนื่องจากภาวะลิ่มเลือดอุดตันในปอด คลายกล่าวด้วยความเศร้าเสียใจว่า หลังจากที่ทั้งสองผ่านอุปสรรคมามากมาย ในที่สุดก็เข้าสู่ช่วงเวลาที่ดีที่สุดของชีวิต แต่ Jocelyn กลับจากไปก่อนที่จะได้มีโอกาสใช้ชีวิตอย่างมีความสุข โดยเขาบอกว่า 2 เดือนก่อน เธอเพิ่งเข้าร่วมงานแฟชั่นโชว์ของชาแนล ทุกคนต่างเชิญเราไปทานอาหารค่ำ ทุกคนปูพรมแดงต้อนรับเธอ นักข่าวก็ติดตามเราตลอด เรากลับไปที่ปารีสอีกครั้ง ซึ่งทุกอย่างกำลังอยู่ในจุดที่ดีที่สุด ช่วงเวลาที่ Jocelyn อยู่ในจุดสูงสุดของชีวิตนั้น เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมานานแล้ว เธอเกิดเมื่อปี 1940 ที่เมืองโลซานประเทศสวิตเซอร์แลนด์ โดยมีความงดงามตามธรรมชาติ ใบหน้าของเธอสวยคมลึกซึ้ง และโดดเด่นมาก ตอนที่อายุ 17 ปี เธอเริ่มออกเดทกับโปรดิวเซอร์ภาพยนตร์ และค่อยๆก้าวเข้าสู่สังคมชั้นสูง กลายเป็นจุดสนใจในงานสังคมต่างๆ โดยในช่วงเวลานั้น เธอเต็มไปด้วยความมั่นใจและมีชีวิตชีวา เธอสามารถสอบผ่านทั้งใบอนุญาตการบิน และการล่าสัตว์ได้สำเร็จ ต่อมาระหว่างการล่าสัตว์ในปี 1977 เธอได้พบกับสามีในอนาคตของเธอ อเล็ก เอ็น ไวเดนสตีน มหาเศรษฐีชาวฝรั่งเศส ทั้งสองคนได้แต่งงานกันในเดือนเมษายน ปี 1978 และมีลูกสาว2คน แต่หลังจากนั้น โจเซลินก็เริ่มเข้าสู่วงจรของการทำศัลยกรรมอย่างต่อเนื่อง ตลอดหลายปีที่ผ่านมา ดวงตาของเธอกลายเป็นรูปทรงเฉียงแบบตาแมว คางของเธอโดดเด่นขึ้น และโหนกแก้มก็ดูเกินธรรมชาติ การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้มีต้นเหตุมาจากความไม่มั่นคงในชีวิตแต่งงานของโจเซลิน เธอรู้ตัวว่าอายุกำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่อเล็กสามีของเธอซึ่งเป็นมหาเศรษฐี กลับยังคงถูกรายล้อมไปด้วยหญิงสาววัยเยาว์จำนวนมาก เธอต้องการรั้งใจสามีไว้ เพราะสามีของเธอชอบแมว และในช่วงแรกของความสัมพันธ์ เขาเคยชื่นชมเธอว่ามีลักษณะเหมือนแมว ด้วยเหตุนี้ โจซิลินจึงเริ่มต้นเส้นทางเปลี่ยนเป็นแมวที่ไม่มีวันหวนกลับ หลังจากที่เธอเริ่มทำศัลยกรรมยกกระชับดวงตาครั้งแรก เธอรู้สึกถึงความสำเร็จ สามีของเธอถึงกับตะลึงจนแทบจำเธอไม่ได้ และเธอก็รู้สึกราวกับว่าได้กลับมาเป็นสาวอีกครั้ง เพื่อรักษาความร้อนแรงในความสัมพันธ์ เธอจึงเดินหน้าทำศัลยกรรมต่อไปในทิศทางที่จะเปลี่ยนเป็นแมว แต่การเปลี่ยนแปลงแต่ละครั้งทำให้ใบหน้าของเธอเริ่มผิดเพี้ยนมากขึ้น สุดท้าย การเปลี่ยนแปลงของเธอก็ทำให้สามีเกิดความกลัว ความสัมพันธ์ของทั้งคู่จึงพังลง และนำไปสู่การหย่าร้าง อเล็กอธิบายความรู้สึกในตอนนั้นว่า เธอเสียสติไปแล้ว ผมเพิ่งรู้ตัวในตอนท้าย เธอคิดอย่างไร้เดียงสาว่าเธอสามารถซ่อมแซมใบหน้าของตัวเองได้เหมือนซ่อมเฟอร์นิเจอร์ ผมพยายามพูดกับเธอมาตลอด แต่เธอไม่เคยฟัง อย่างไรก็ตาม ในมุมมองของโจเซลิน เธอคิดว่าการที่เธอกลายเป็นแบบนี้ ส่วนหนึ่งเป็นความผิดของสามีจอมเจ้าชู้ของเธอเอง ในปี 1999 สามีของโจเซลิน อเล็ก ได้พานางแบบสาววัย 21 ปีมามีความสัมพันธ์ในห้องนอนของเขากับโจเซลิน และถูกโจเซลินจับได้คาหนังคาเขา แต่แทนที่อเล็กจะรู้สึกละอายใจ เขากลับหยิบปืนขึ้นมาขู่เธอ ซึ่งทำให้เขาถูกจับกุมในข้อหาข่มขู่ และถูกควบคุมตัวนานถึง 16 ชั่วโมง เหตุการณ์นี้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของการหย่าระหว่างทั้งคู่ การหย่าครั้งนี้กลายเป็นหนึ่งในคดีหย่าร้างที่โด่งดังที่สุดในยุคนั้น หลังจากการต่อสู้ในศาลที่ยาวนานถึง 2 ปี โจซิลินก็ได้รับค่าชดเชยจากการหย่าร้าง เป็นเงิน 2.5 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ และยังได้รับเงินชดเชยรายปีอีก 100 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อเนื่องไปอีก 13 ปี รวมทั้งหมดเป็น 3.8 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ คิดเป็นมูลค่าปัจจุบันประมาณ 7.296 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 152,200 ล้านบาท ตัวเลขนี้สร้างสถิติใหม่สำหรับเงินชดเชยการหย่าร้างในเวลานั้น และทำให้เธอกลายเป็นหนึ่งในผู้หญิงที่ร่ำรวยที่สุดในโลกทันที เรื่องราวการหย่าร้างทำให้โจซิลินโด่งดังอย่างเต็มตัว เธอกลายเป็นแขกประจำในหน้าหนังสือพิมพ์แท็บลอยด์ของฝั่งยุโรปและอเมริกา สื่อมักล้อเลียนใบหน้าที่ผ่านการศัลยกรรมของเธอ และตั้งฉายาให้เธอมากมาย เช่นหญิงแมว ราชินีสิงโต หรือเจ้าสาวของแฟรงเกนสไตน์ หลายคนรู้สึกเสียดายและมองว่าเธอไม่จำเป็นต้องทำศัลยกรรมเลย เพราะก่อนที่จะทำแบบนี้ เธอก็มีความงดงามตามธรรมชาติอยู่แล้ว แม้ว่าเธอจะมีทรัพย์สมบัติมหาศาล ชีวิตของเธอหลังการหย่าร้างกลับค่อยๆ ตกต่ำลงอย่างรวดเร็ว ในปี 2003 โจเซลินได้เริ่มต้นมิตรภาพกับคลาย นักออกแบบแฟชั่นที่อายุน้อยกว่าเธอถึง 27 ปี และทั้งสองก็เริ่มคบหากัน ความสัมพันธ์ของพวกเขาเต็มไปด้วยความหวานชื่น คลายเคยมอบแหวนเพชรมูลค่าหลักล้านดอลลาร์ให้กับเธอเป็นของขวัญ และโจซิลินเองก็มักพูดถึงแฟนหนุ่มรุ่นน้องของเธอด้วยความชื่นชม ถึงความรักของทั้งคู่จะดูราบรื่น แต่จริงๆ แล้วกลับมีปัญหาอยู่บ่อยครั้ง จนถึงขั้นยื่นฟ้องกันมาแล้ว โดยในปี 2016 โจซิลินซึ่งใช้ชีวิตอย่างฟุ่มเฟือยกำลังเผชิญกับปัญหาทางการเงิน และมีสภาพจิตใจที่ไม่มั่นคงอย่างรุนแรง ในเดือนธันวาคมปีเดียวกัน ทั้งคู่เกิดทะเลาะ และต่อสู้กันภายในอพาร์ตเมนต์ของพวกเขา ตามรายงานข่าว โจซิลินได้โยนเทียนไขที่กำลังจุดไฟใส่หน้าของคลาย ใช้เล็บข่วนเขา และพยายามใช้ของมีคมทำร้ายใบหน้าของเขา ขณะที่คลายเองก็ผลักเธอจนทำให้เธอได้รับบาดเจ็บ หลังจากนั้น โจซิลินได้โทรแจ้งตำรวจ ซึ่งทำให้ตำรวจจับกุมคลาย และตั้งข้อหาเขาหลายข้อหา เช่นความผิดฐานทำร้ายร่างกายโดยเจตนา การปล้น การทำลายทรัพย์สิน และการลักทรัพย์ครั้งใหญ่ โดยกล่าวหาว่าเขาขโมยโทรศัพท์มือถือ และบัตรเครดิตไป ในขณะเดียวกัน โจซิลินเองก็ถูกจับในข้อหาทำร้ายร่างกายสองกระทง แต่หลังจากเหตุการณ์นั้น ทั้งสองกลับคืนดีกันอีกครั้ง ตำรวจได้ถอนข้อกล่าวหาทั้งหมด เพราะขาดหลักฐานที่เพียงพอ ต่อมาในเดือนกรกฎาคม คลายก็ได้ขอโจซิลินแต่งงาน ทั้งคู่ให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าการถูกจับครั้งนั้นทำให้พวกเขาตระหนักถึงความคิดถึง และความสำคัญของกันและกันเมื่อไม่ได้อยู่ด้วยกัน ทว่าเพียงไม่กี่เดือนต่อมา ทั้งสองก็ทะเลาะกันอีก จนลงไม้ลงมือกัน และถูกจับอีกครั้ง แต่หลังจากนั้น พวกเขาก็กลับมาคืนดีกันอีกอยู่ดี ในขณะเดียวกัน โจซิลินก็ยังคงปฏิเสธว่าเธอไม่เคยทำศัลยกรรม เธอยืนยันว่าความสวยของเธอมาจากสายเลือดสวิส โดยในรายการหนึ่งเมื่อปี 2018 เธอได้บอกว่า เราจะสูญเสียความสดใหม่ไปตามกาลเวลา แต่ถ้าลองเปรียบเทียบกับภาพตอนฉันยังสาวๆ จะเห็นว่าฉันมีดวงตาแบบเดิม โหนกแก้มสูงแบบเดิม และจมูกแบบเดิม แน่นอนฉันคิดว่าฉันดูดีกว่าในอดีต คลายเองก็พูดเสริมว่า โจซิลินเป็นคนที่สวยและมีเสน่ห์มาตลอด ครั้งแรกที่ผมเจอเธอ ผมก็หลงใหลในความสวย ดวงตา และบุคลิกของเธอทันที ผมทำงานในวงการแฟชั่น เจอนางแบบระดับซูเปอร์โมเดลมากมาย และเห็นผู้หญิงที่สวยที่สุดบนรันเวย์ แต่โจเซลินมีเสน่ห์บางอย่างที่ผู้หญิงหลายคนเทียบไม่ได้ อย่างไรก็ตาม เบื้องหลังชีวิตที่ดูหรูหราและโดดเด่นของโจเซลิน กลับเต็มไปด้วยความมืดมน ช่วงปีสุดท้ายของชีวิตเธอ เธอต้องเผชิญกับปัญหาทางการเงินที่รายจ่ายมากกว่ารายรับ โดยในปี 2015 ครอบครัวของอเล็กอดีตสามีของเธอ ได้หยุดจ่ายเงินชดเชยให้เธอ แม้ว่าโจเซลินจะได้รับความมั่งคั่ง ที่มากเกินกว่าที่คนทั่วไปจะจินตนาการได้ แต่เธอก็ยังคงใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยไปกับการทำศัลยกรรม เสื้อผ้า เครื่องประดับ งานศิลปะและอื่นๆ แม้แต่ค่าโทรศัพท์ก็ยังต้องจ่ายปีละหลายหมื่นดอลลาร์สหรัฐ จึงทำให้เงินของเธอหมดไปในที่สุด จากสถิติพบว่า เธอใช้เงินค่าโทรศัพท์ปีละ 60,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 2.08 ล้านบาท รวมถึงใช้เงินไปกับอาหารและไวน์สูงถึง 5.7 แสนดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 19.8 ล้านบาท ส่วนงานศิลปะและสินค้าหรูหรา เธอมักจะใช้จ่ายแบบมือเติบ คือเมื่อเริ่มซื้อแล้วก็มักจะหยุดไม่ได้ ต่อมาในปี 2018 โจเซลินได้ยื่นขอล้มละลาย ตามรายงานระบุว่าในขณะนั้น บัญชีของเธอมียอดคงเหลือ 0 ดอลลาร์สหรัฐ และอพาร์ตเมนต์หรู 3 แห่งของเธอก็ถูกยึด เธอเปลี่ยนจากเศรษฐีนีกลายเป็นคนล้มละลายภายในเวลาเพียง 10 กว่าปีเท่านั้น โดยในเดือนมิถุนายนปี 2023 โจเซลินอ้างว่า เนื่องจากครอบครัวของอดีตสามีได้หยุดจ่ายเงินชดเชยรายปีจำนวน 100 ล้านดอลลาร์สหรัฐให้กับเธอ ทำให้ตลอด 8 ปีที่ผ่านมาเธอไม่มีรายได้เลย และตอนนี้เธอก็ไม่มีเงินเหลือติดตัว ต้องใช้ชีวิตอย่างยากลำบากด้วยเงินสวัสดิการสังคม เพียงเดือนละ 900 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 30,000 บาท เธอบอกว่า ข้อตกลงในตอนนั้นมีปัญหาเยอะมาก พวกเขาได้ตัดรายได้ทั้งหมดของฉันออกไป นอกจากนี้ ดูเหมือนว่าโจเซลินจะยังไม่สามารถก้าวข้ามความกังวลเรื่องรูปลักษณ์ของตัวเองได้ เมื่อเธอโพสต์ภาพลงโซเชียลมีเดีย ก็มักจะมีร่องรอยของการตัดต่อภาพที่เห็นได้อย่างชัดเจน ในช่วงหลายปีที่เธอล้มละลาย และร้องขอความช่วยเหลือ ความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับคลายกลับไม่มีข่าวเรื่องความขัดแย้งกันอีกเลย ตลอดช่วงเวลานี้ สื่อหลายแห่งรายงานว่า มีการเตรียมสร้างสารคดีที่มีเธอเป็นตัวเอก และมีแผนทำรายการเรียลิตี้โชว์ รวมถึงยังมีแบรนด์ชื่อดังที่เชิญเธอไปร่วมงานด้วย ซึ่งเหมือนกับว่าชีวิตของเธอกำลังจะกลับมาอยู่ในจุดที่ดีขึ้นอีกครั้ง แต่แล้วเธอกลับเสียชีวิตลง ในช่วงสุดท้ายของปีก่อนเข้าสู่ปีใหม่ โดยในวันที่โจเซลินเสียชีวิต สื่อยังเปิดเผยข้อมูลใหม่ว่า ก่อนเสียชีวิตเธอกำลังเผชิญกับปัญหาในการชำระหนี้จำนวน 344,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 12 ล้านบาท และเธอเพิกเฉยต่อคำสั่งศาลหลายครั้ง จนถึงขนาดถูกจับกุมได้ โจเซลินปรากฏตัวครั้งสุดท้ายเมื่อวันที่ 18 ธันวาคม และในตอนนั้น เธอดูมีสุขภาพที่แข็งแรงดี แต่ในวันที่ 31 ธันวาคมปี 2024 เธอกลับเสียชีวิตลงอย่างสงบ ในคืนก่อนเข้าสู่ปีใหม่ ปิดฉากชีวิตที่เต็มไปด้วยการแสวงหาชื่อเสียง ความมั่งคั่งและความขัดแย้ง หลังจากชีวิตที่ผ่านทั้งจุดสูงสุดและต่ำสุด เราไม่อาจรู้ได้ว่า โจเซลินรู้สึกเสียใจกับทางเดินที่เธอเลือกในชีวิตหรือไม่ การสร้างรูปลักษณ์ใหม่ให้กับตัวเอง การใช้จ่ายจนสิ้นเนื้อประดาตัว และการจากไปในช่วงเวลาที่เหมือนจะมีแสงสว่างขึ้นอีกครั้งในชีวิต หรือบางที สิ่งที่เธอต้องการอาจไม่ใช่แค่ความงาม แต่เป็นความรัก และการได้รับคุณค่าจากคนรอบข้าง ที่เธอเชื่อว่าความงามสุดโต่งจากการศัลยกรรมจะนำสิ่งเหล่านั้นมาให้ ทุกคนคิดยังไงกับเรื่องนี้ เชิญแลกเปลี่ยนมุมมองกับเราได้ในช่องคอมเมนต์ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ